สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 27 พฤศจิกาถึง 1 ธันวาคมนะครับกลับมาเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่หมีด้วยเนาะหรือใครที่กดติดตามแล้วฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับผมโอเคเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญครับในสัปดาห์นี้ครับในส่วนของนักลงทุนที่จับตามองกันนะครับก็คือตัวเลขในส่วนของตัววันพฤหัสนี้นะครับวันพฤหัสนี้มีตัวเลขในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า PCE นะครับก็คือในส่วนของตัว Core PCE ตัวนี้แหละนะครับเป็นดัชนี ความเชื่อมั่นผู้บริโภคส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับแต่ตัวใหญ่จริงๆแล้วอ่ะมันคือตัวด้านบนนี้นะครับมันจะเป็นตัวหนึ่งตัวที่ในส่วนของตัวเฟดนั้นใช้พิจารณาในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสัปดาห์นี้ที่เป็นไฮไลท์นะครับสัปดาห์นี้ยังไม่มี Nonfarm นะครับ Nonfarm มีวันศุกร์หน้าเนาะนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับก็ยังพอมีตัวเลขให้เราได้เล่นอยู่นะครับก็คือในส่วนของยอดขายบ้านนะครับยอดขายบ้านใหม่นะครับ New Home Sale นะครับตอน 4 ทุ่มนะครับและก็ตอน 3 ทุ่มนะครับในส่วนของตัว ECB นะครับที่จะมีการออกมาแถลงข่าวกันนะครับก็รอดู 2 ตัวนี้ครับ3 ทุ่มกับ 4 ทุ่มอาจจะมีวอลลุ่มให้เราได้เล่นกันอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวรอดูครับว่า ตัวลากาศเนี่ยจะมาพูดยังไงนะครับเห็นมีข่าวว่าลูกชายเนี่ยเสียคริปโตเยอะเหมือนกันนะครับแทบจะหมดตัวเลยนะครับผมมาโอเคถัดมาครับเรามาดูต่อนะครับในส่วนของตัวภาพรวมกองทุน SPDR นะครับวันศุกร์นะครับไม่มีการซื้อขายเนาะนะครับขายออกไปวันพฤหัสที่ 1.15 ตันนะครับซึ่งคราวนี้นะครับพี่มีอยากให้จับตามองข่าวนอกตารางหนึ่งข่าวนะครับก็คือในส่วนของตัวสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับเมื่อวานก็มีการแลกตัวประกันกันไปแล้วนะครับออกมาเป็นแนวโน้มที่ดีเลยนะครับระวังนะครับวันจันทร์ที่จะเกิดในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า market panic sell นะครับแต่รอสัญญาณให้ชัดๆก่อนเนาะแล้วเราค่อยว่ากันนะครับวันอย่างวันนี้คืนนี้ก็มีการแลกตัวประกันกันอีก1ชุดนะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่เราอย่าลืมนะครับว่าตอนที่กราฟเป็นเทรนขาลงมันดีดกลับขึ้นมาเพราะสภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะครับนักลงทุนเริ่มจับตามองสภาวะสงครามกับตัวเลขเงินเฟ้อที่เฟดจะประกาศออกมาในของเดือนหน้าแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูในส่วนของตัวคิปโก้ครับ คิสโก้ก็มีพาดหัวข่าวครับว่าในส่วนของตัว เทรดเดอร์จีนนะครับมีการซื้อทองเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 17.5 ตันนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเอ้ยทำไมในส่วนของประเทศจีนนั้นซื้อทองมากกว่าโซนประเทศตะวันตกณตอนนี้นะครับโดยปกติแล้วเขาเทรดเงินหยวนกันกับเงินในส่วนของตัว US ดอลลาร์เนาะอันนี้คิดโก้ครับพาดข่าวไม่เห็นนะครับว่ามันมีลักษณะของการซื้อนะครับจากเอเชียขึ้นมาก็คือในส่วนของตัวประเทศจีนนะครับและในส่วนของตัว CNBC ครับ CNBC นะครับก็พาดหัวครับว่าในส่วนของตัวทองคำนั้นปรับตัวแข็งขึ้นนะครับจากการที่ นักลงทุน bet คาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย bet คือลักษณะของการเดิมพันครับนะครับ นักพูดง่ายๆครับ นักลงทุนพนันว่าเฟดเนี่ยจะทำการชะลอดอกเบี้ยนะครับ ไม่ปรับดอกเบี้ยขึ้น แต่พอคราวนี้ถ้าเรามาอ่านดูเนื้อในข่าวนะครับ มันจะมีในส่วนของหนึ่งตัวครับ ที่เขาเขียนว่าตัวนี้ครับ ในส่วนของ Fed Watch 2นะครับ ของ CME เนี่ยนะครับ Fed Watch 2ที่มีการสำรวจนักลงทุนในตลาดเนี่ย ตลาดมองเป็น 50-50 นักลงทุนก็ยังไม่เกิดความเชื่อมั่นครับตอบว่าตอนนี้ว่าเฟดจะชะลอดอกเบี้ยจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งการที่เฟดชะลอดอกเบี้ยนั้นมันเป็นผลดีต่อทองคำแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยล่ะ มันจะเกิดทิศทางตรงข้ามกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่หมีจะพาอ่านกราฟราคาน้ำมันด้วยเนาะเพื่อเชื่อมโยงกันนะครับ ในส่วนของตัวทองคำเรานะครับ เรามาดูกันในส่วนของตัว time frame week ก่อนเลยนะครับ ลักษณะของตัวทองคำนะครับ ในส่วนของตัว time frame week ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรามองในรูปแบบของแท่งเทียนที่เกิดนะครับ ในแท่งเทียนที่เกิด ถ้าเรามอง 3 แท่งตัวนี้ครับเขาเป็น PA buy นะครับ PA buy แต่เป็น PA buy ใต้แนวต้าน นะครับ ใต้แนวต้านเนาะนะครับ แต่ถ้าเรามองครับ 4 แท่งนะครับ นับแท่งนี้ด้วยเนาะ4แท่งนี้นะครับ เป็น PA buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์เพราะอะไรครับ แท่งเขียวไม่สามารถยืนเหนือแท่งแดงตรงนี้ได้นะครับ จากจุดที่เรามองจากตัวโครงสร้างของตัว time frame week เองนะครับ หลังจากที่เขาสร้าง swing high swing low กลับลงมา ถูกไหมครับ จนโซนบริเวณนี้ครับที่เขา breakout ขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ breakout ขึ้นไปได้เป็นลักษณะของ change of character และตัวนี้เป็นลักษณะของการ retest base ลงมานะครับ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาโซนบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของตัว time frame week นะ แต่ time frame week ถ้าเราอ่านตรงนี้นะครับ กราฟยังคงโมเมนตัมแรง buy อยู่นะครับ แต่แรง buy ที่เขาเกิดตัวนี้นะครับ เมื่อเราไปพิจารณาในส่วนของตัว time frame day เองนะครับ มันเป็นลักษณะของตัว pattern ที่เกิดขึ้นอยู่ 2 รูปแบบตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีพาไปดูนะครับ ในส่วนแรกครับเราเรียกว่า invert head and shoulder นะครับ ในลักษณะตัวนี้นะครับ จากการที่กราฟสร้างไหล่ซ้ายสร้างหัวสร้างไหล่ขวาขึ้นมานะครับ โซนบริเวณนี้ครับคือจุด neckline ของเขานะครับ neckline ที่สัมผัสกับแนวต้านใกล้ที่สุดนะครับ คือโซนบริเวณ 2048 นะครับ การที่กราฟจะยืนเหนือได้นะครับ จะเป็น invert head and shoulder ได้นะครับ กราฟเขาต้องยืนเหนือ 2048 ขึ้นไปก็คือ break neckline ตัวนี้ และถ้าไม่เบรกล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เบรกตรงนี้นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะกลับลงมาพักฐาน แต่การกลับลงมาพักฐาน กราฟยังเป็นลักษณะของเทรนขาขึ้นอยู่ คือมีการยก high ยก low ที่สูงขึ้นตราบใดก็ตามที่เขาไม่หลุด 1910 นะครับ time frame day ยังเป็นลักษณะของตัวเทรนขาขึ้น เราอ่านในส่วนของตัว RSI เองก็ยังคงสนับสนุนแรง buy ขึ้นไปอยู่นะครับ ใน pattern แรกนะครับ pattern ที่ 2 ครับ ตัว pattern ที่2นะครับ pattern ที่ 2 เราเรียกว่าลักษณะของตัว double top นะครับโซนบริเวณ 2008 จนถึงโซนบริเวณ 2023 นะครับจุดโซนบริเวณนี้นะครับเราเรียกในส่วนของตัว supply zone นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับตอนนี้นะครับเขาขึ้นมาทำ high ที่เท่าเดิมนะครับบริเวณ 2008 เนาะนะครับทำ high ที่เท่าเดิมบริเวณ 2008 แต่ในทางกลับกันถ้าเราอ่านตัวนี้ครับอ่านในส่วนของตัว Momentum Indicator เขาเป็นลักษณะของการยก low ที่ต่ำลงนะครับซึ่งกราฟมีโอกาสสร้าง liquidate นะครับเบรก 2003 ขึ้นมาและเกิดเป็น PA sell กลับลงมา ในกรณีนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของเป็นการที่เราเรียกว่า Double Top นะครับและ Double Top ตัวนี้นะครับจุดที่เขามีโอกาสลงมาถึงคือโซนบริเวณนี้ครับ 1910 จนถึง 1930 จะเห็นนะครับว่ากราฟตอนนี้นะครับ Time Frame Day เองนั้นสามารถออกได้ 2 หน้าเลยนะครับเมื่อกราฟออกได้ 2 หน้าอย่างเงี้ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราจำเป็นจะต้องมามองในส่วนของตัว time frame ที่เล็กลงก็คือในส่วนของตัว time frame H4 นะครับถ้าเราอ่าน time frame H4 นะครับเราจะเห็นว่า time frame H4 เป็นลักษณะของอะไรครับเป็นลักษณะของกราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นถูกไหมครับมีการสร้าง high สร้าง low ที่สูงขึ้นต้องมาดูโซนบริเวณนี้ครับตอนนี้เขากลับขึ้นมา test 2008 อีกหนึ่งรอบนะครับว่าเขาจะสามารถสร้าง high ที่สูงขึ้นได้หรือเปล่าถ้าเขาไม่สามารถสร้าง high ที่สูงขึ้นได้นะครับโซนบริเวณที่2008 นะครับจนถึง 1984 นะครับโซนเนี้ยจะเป็นโซน sideway ของ Time Frame H4 มีโอกาส sideway จนถึงวันพุธและพฤหัสเลยนะครับมันมีตัวเลข GDP วันพุธนะครับมีโอกาสที่จะ sideway จนถึงวันพุธและวันพฤหัสเลยนะครับแต่ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว RSI เองหรือแม้แต่ EMA เองนะครับกราฟยังคงมีลักษณะของตัวแรง buy เป็นแรงขับเคลื่อนอยู่นะครับสำหรับทองคำเนาะตอนนี้เนาะถัดมาครับในส่วนของตัว time frame H1 นะครับ time frame H1 ลักษณะของตัว time frame H1 วันนั้นจำได้ไหมครับว่ากราฟพี่หมีบอกว่าระวังโซนบริเวณนี้นะครับประมาณ 2,500 นะครับประมาณ 2,500 โดยประมาณเนาะนะครับตัวเนี้ยนะครับถ้าเราสังเกตจากโซนเนี้ยนะครับเป็นในส่วนของอะไรครับเป็นในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า Supply Zone นะครับ Supply Zone ของ Time Frame H1 นะครับแต่กราฟก็เป็นลักษณะของการยก low ที่สูงขึ้นอยู่นะครับตรงนี้นะครับกรอบบริเวณ 2,500 จนถึง 1996 โซนเนี้ยนะครับเป็นจุดที่กราฟมีโอกาสจะเกิดลักษณะของการ sideway ใน Time Frame H1 นะครับจุดนี้เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนะครับถ้าเขา sideway เราจะขยับแนว 1996 ตัวเนี้ยขึ้นไปเป็น 2,500 นะครับและโซนบริเวณ 2,500 จนถึงเนี้ยจะกลายเป็นในส่วนของตัว supply zone ย่อยนะครับอันนี้คือจุดที่เรามองนะครับสำหรับในส่วนของแผนการเทรดในวันจันทร์นะครับแผนการเทรดในวันจันทร์จุดที่เรามองนะครับกรอบของเขาที่เขาจะอยู่นะครับอยู่โซนบริเวณนี้ครับ โซนบริเวณนี้เนาะ 1996 จนถึง 2005 นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดเช้าวันจันทร์นะครับ สิ่งที่พี่หมีอยากให้ระวังเช้าวันจันทร์อย่างหนึ่งนะครับ เรารอดูนะครับว่ากราฟจะมี gap หรือคำสั่งซื้อที่ค้างในตลาดหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเกิด gap ขึ้นมา สมมุตินะครับเขาเกิด gap ขึ้นมามาโผล่แถวนี้นะครับ และเขาไม่สามารถยืนเหนือได้ นะครับ เขาไม่สามารถยืนเหนือได้ หรือเกิดเป็น PA sell กลับลงมานะครับ หรือเกิดเป็น PA sell กลับลงมานะครับ หรือเกิดเป็น PA sell กลับลงมาเนาะนะครับ มันจะเป็นลักษณะของอะไรครับ เป็นลักษณะของการที่ราคามีโอกาสจะลงมาพักฐาน และโซนบริเวณนี้ที่เขากลับมาพักฐานครับ จะเป็นจุดที่เขาเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ TP ถ้าเรามองนะครับ ถ้าหลุดโซนบริเวณนี้มาได้ TP 1996 ครับวันจันทร์นะครับ จุดที่เรารอ sell นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันเขาสามารถ breakout ได้นะครับ เขาสามารถ breakout ได้กราฟมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ trend line ในส่วนของตัว time frame week ที่เรามองนะ เพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าเราสังเกตจุดนี้ดีๆ เห็นไหมครับ ในส่วนของตัว RSI เองนะครับ สร้างลักษณะของตัว up trend ที่เกิดขึ้นนะครับ จุดนี้วันจันทร์จะเป็นจุดที่เราเฝ้ารอดูนะครับว่าเขาจะสามารถ breakout โซนบริเวณนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด gap และไม่สามารถผ่าน 2,800 ได้ เกิดในลักษณะของแท่งเทียนกลับตัว มีสัญญาณกลับตัวให้เราเห็น หรือว่า PA sell ใน time frame เล็ก เราสามารถเข้า sell ได้เนาะนะครับ ถัดมาครับ มาดูในส่วนของตัวแผนการเทรดรายสัปดาห์นะครับ ในลักษณะของแผนการเทรดรายสัปดาห์นะครับ พี่หมีมองในแง่ของตัวที่เป็นกราฟที่เป็นลักษณะของตัว double top ครับ ให้เรารอดูโซนบริเวณจุดนี้ครับ ถ้าวันจันทร์เขาสามารถ breakout โซนบริเวณ 2,800 ตรงนี้ขึ้นมาได้เนาะ จุดตรงนี้ครับที่พี่หมีจะรอ PA sell นะครับ 2045 ครับ ถ้าเกิด PA sell กลับลงมานะครับ จุด TP จุดแรกนะครับ มองโซนบริเวณนี้ครับ 2008 19 1963 นะครับ กราฟอาจจะมีลักษณะของการที่กลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ และกลับลงมาเป็นลักษณะของการ sideway อีกหนึ่งรอบ เพื่อรอในส่วนของตัวเลข NFP แล้วก็การประชุมเฟดในวันที่ 12-13 เดือนหน้านะครับ อันเนี้ยสำหรับตัวทองคำนะครับ คราวนี้ถัดมาเรามาดูน้ำมันนิดนึงหน่อย นะครับ เรามาดูน้ำมันตรงนี้นิดนึงหน่อย พี่หมีอยากให้ดูน้ำมัน พอดีเห็นสัญญาณเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวน้ำมันเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเห็นแหละ กราฟมันเป็นเทรนขาลงแล้วครับ กราฟมันเป็นเทรนขาลงแน่นอนเนาะ ให้เด็กน้อยดูก็รู้ มันไม่ควรจะ buy นะครับ มันเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่การลงมาของเขาในรอบนี้นะครับ การลงมาของเขาในรอบนี้ เขาได้สร้างในลักษณะของตัว triangle pattern ในส่วนของตัว time frame H4 ที่เกิดขึ้น สังเกตไหมครับ โซนจุดนี้ที่พี่หมีขีด trend line ตรงนี้นะครับ กราฟไม่สามารถสร้าง high และสร้าง low ที่ต่ำลงได้นะครับ เป็นการสร้าง high ที่ต่ำลง เป็นการยก low ที่สูงขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ ในส่วนของตัว RSI เองยก low ที่สูงขึ้นแบบนี้ลักษณะตัวนี้เรามองเป็นลักษณะของ divergence ในกรณีที่กราฟสามารถ break out โซนบริเวณนี้ได้นะครับ จุดที่เราจะรอรูปแบบนะครับ รอเขาลงมา retest ครับ เขาอาจจะลงมา retest ถึง 73 นะครับ และเรารอสัญญาณกลับตัวที่เกิดขึ้น นะครับ รอสัญญาณกลับตัวที่เกิดขึ้นที่โซนบริเวณนี้ หรือโซนบริเวณ trend line ตรงนี้นะครับ จุด TP ที่กราฟมีโอกาสขึ้นมาถึงนะครับ พี่หมีมอง 2 จุดนี้ก่อนนะครับ บริเวณ 78 จุดแรกครับ 80 ครับ และบริเวณ 83 นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของตัว Divergence ที่ควบกับในส่วนของตัว Triangle Pattern นะครับ ซึ่งถ้าน้ำมันกลับขึ้นมาได้ผลกระทบมันจะไปตกต่ออะไรครับ อย่าลืม อุตสาหกรรมต่างๆ ภาคโลจิสติกส์ต่างๆ ใช้น้ำมันในการขนส่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทุนราคาน้ำมันสูงขึ้น นะครับ มันจะทำให้ต้นทุนการผลิตเหล่านี้สูงขึ้นตาม และส่งผลกระทบทางอ้อมกับตัวเลขสภาวะเงินเฟ้อนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกตอนสงครามจำได้ไหมครับว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่สหรัฐไม่ชอบเลย เขาพยายามที่จะลดเงินเฟ้อนะครับ พยายามทุกทางแล้ว แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ สุดท้ายเกิดจากปัจจัยราคาน้ำมันไม่ลงให้เขานะครับ แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันลงนะครับ สังเกตไหมครับเฟดไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย แต่อัตราเงินเฟ้อต่ำลงทองสามารถยืนเหนือขึ้นไปได้นะครับ ทองยืนเหนือขึ้นไปจากสภาวะสงคราม แต่พอคราวนี้ถ้าน้ำมันเกิดในลักษณะของการกลับตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเห็นสัญญาณ divergence แล้วเนาะ เต็มที่มองโซนบริเวณนี้คือลักษณะของการขึ้นมาพักฐาน หรือถ้าเขาเบรกโซนตัวนี้ได้นะครับ เขาจะเป็นการทำลายโครงสร้างขาลงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้โครงสร้างขาลงไม่สวยละ เพราะไม่สามารถสร้าง low ที่ต่ำลงได้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นผลกระทบให้ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐขยับตัวสูงขึ้น และอาจจะส่งผลให้เฟดพิจารณา กับการขึ้นดอกเบี้ย และผลกระทบที่ตามมาคือ จะเกิดกับทองคำนะครับ อันเนี้ยเป็นมุมมองส่วนตัวเป็นแผนการเทรดแต่คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าแผนตัวเนี้ยถ้าเรามองมันคือ master plan สุดท้ายครับเราต้องไปดู daily plan ดูแผนการเทรดรายวันของเรานะครับ ว่าเราจะมีรูปแบบลักษณะของการปรับหรือเปลี่ยนยังไงให้มันเหมาะสมกับรอบเวลาของตลาด แต่อันเนี้ยเราให้เห็นก่อนว่า master ภาพใหญ่เนี่ยเราจะเทรดหน้าประมาณนี้นะ แต่สุดท้ายครับรอสัญญาณ confirm บริหารพอร์ตนะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในห้องไลน์นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาซูมกันเหมือนเดิมนะครับ แต่สัปดาห์นี้พี่หมีติดธุระเนาะก็เลยวิเคราะห์กราฟและอัดลง YouTube ให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พี่หมีจะได้ทำคลิปให้พวกเราฟังต่อๆไปเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ